พอเจริญพัฒนา วักไม่ได้ครับ แน่นี่ครับ กวักขึ้นไม่หมดครับ ต้องมาเกี่ยวเอา พอเจริญการช่าง โอ้ พอเจริญพัฒนา เท่าใดละพ่อรุ่นนี้ เท่าใดครับ
บ่จักนำ
<laughs> บ่จักนำติ โอ้ เครื่อง เอ้า เครื่องสี่สูบมันตัวนี้เนาะ รุ่นนี้ไหม
อันนี้คุ้นๆ หน้าพี่อยู่เนี่ย
ฮะ แม่นบ่ ผมอยู่ยางหลวงไหมครับ ซุปเปอร์ยาวไหม
พี่ขับแมคโครบ่
ครับ
โอ้ย พี่ไอ้นั่นตัวนี้
ซุปเปอร์ยาวไหมครับ
เออ ผมก็ว่าผู้ใด
ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ พอดีเลยครับรุ่นนี้ สำหรับบ้านเรา เข้ากับพวกช้างน้อยเทอร์โบพวกนี้แหละครับ ช้างน้อยไวไฟพวกนี้ เป็นการถ่ายรถเกี่ยวคันแรกของปีครับ <laughs> ฤดูกาลนี้ครับผม
ดินก็แข็งกว่ามันนี่นะ เป็นตกลงตึกเลงไม่ดินฮะ
มันเกี่ยวยากบ่ครับจั่งซี้
ไม่ยากเลยครับ มันยาว มันดินแข็งเลยฮะ
โอ้
ล้มบ่เสมอกัน
ล้มคนละลายบ่
นอนอยู่ล่างก็มีหมดนะฮะ แถวมันคือ
ก็สิบ่ดึงลากขึ้นไปโลดบ่ มันก็สิบ่ม้วนเข้าไปนำกันเบิดบ่ครับ
รากมันก็ยาก มันบ่คือข้าวชูร่วงขึ้น ถ้าล้มเป็นแนวงามๆ
โอ้ อันหมู่ล้มแต่ว่างอขึ้นนั่นเกี่ยวง่ายนะครับ
อันนั้นน่ะ ซ้ำข้าวตั้งเลยฮะ
เออ ล้ม แสดงว่ามันล้มบ่ทันโดนอ่ะเนี่ย
มันเกิดโดน
แม่น
มันอยู่แมบดินหมดนะ
บ่ แต่เก่าผมเห็นคัน มันล้มตอนมันเป็นหมวกหมากแล้วแม่นบ่
ล้มมันสิสุกแล้ว
มันล้มว่างนี่แม่ ว่างฝนมายกสุดท้ายนี่
อ๋อ มันก็เลยบ่งอขึ้น
ใดประมาณเดือนใด
ล้ม
ฝนมารอบสุดท้ายนี่นะ
ครับ คันมันล้มแต่มันเขียวนี่มันสิงอขึ้น
ล้มว่างนี่เรานี่ว่างมัน
ไอ้ที่เป็นยกกระดอแกแด
ลงมือเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง โชเฟอร์จ่มว่าเกี่ยวยากว่าซั่นครับพี่น้อง ข้าวล้มเนาะ บ่ว่าคนบ่ว่ารถเนาะพี่น้อง ก็จ่มคือกันครับ คนก็จ่มคือกันครับว่าปวดแอวครับ เกี่ยวข้าวล้ม รถก็จ่มคือกันครับ ว่าเกี่ยวยากครับ รถบ่ได้ปวดแอวเด้อครับ แต่ว่ามันเกี่ยวเร็วบ่ได้ครับ เกี่ยวช้า เนี่ยครับ ค่อยดึงขึ้นครับ พ.เจริญพัฒนา เครื่องยนต์ 4 สูบครับ เขาทำไมไม่ออกแบบให้ปากมันกว้างๆ เลย สมมติว่ารถเนี่ยมันกว้างแค่เมตร 80 ครับผม เมตร 80 2 เมตรอย่างนี้ครับ ให้ปากมันได้สัก 4 เมตรไปเลยครับ <laughs> ปากนี่ครับ กว้าง 4 เมตรไปเลย เอาแบบไปทีเดียวเต็มไฮ่นาเลยนะพี่น้อง ผมว่ามันดีนะ ก็ปากกว้างเราก็ไม่ต้องไปวิ่งเร็วครับ อาจจะ มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือมันตัดไปแล้วนี่ มันกลับรถได้เลยครับ กลับรถได้เลย พื้นที่ที่ไปนี่ก็คือสามารถกลับรถได้เลยครับ กว้าง 4 เมตรไปเลยนี่ แต่ว่านี่ก็กว้างเติบอยู่เด้ล่ะ พ.เจริญพัฒนาครับ พ.เจริญพัฒนา 2020 นะครับ ปีนี้บ่ค่อยได้ไปถ่ายรถเกี่ยวครับพี่น้อง เอ้ย นะ พอดีนะรุ่นนี้ครับ สำหรับเกี่ยวนาบ้านผมครับ เพราะว่างานนามันไม่งานใหญ่ครับ มันงานเล็ก <laughs> โอ้ ฮวงขาดหลายอยู่นี่ แต่ว่าเจ้าของโชเฟอร์แกก็บอกอยู่ครับ บอกว่า เตรียมตัวเก็บรวงข้าวได้เลยครับ งานแบบนี้ครับ มันล้มสนิทครับ มันล้มแบบไม่เงยหัวครับ นี่ มันทำให้ปากตัวนี้ครับผม ตัวกวักนี่ครับ มันกวักขึ้นไม่หมดครับ สังเกตดูตรงนี้ครับ นี่ครับ มันเลยเลยครับ กวักไม่ได้ครับ แน่นี่ นี่ครับ กวักขึ้นไม่หมดครับ ต้องมาเกี่ยวเอา มาเกี่ยวพ่อ มาเกี่ยว <laughs> มันล้ม มันติดดินเนี่ย มันกวักขึ้นบ่ได้เนาะ มันติดดิน ถ้าแบบนี้ไม่มีปัญหาครับเนี่ย ติดตามชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้พอเพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ